แล้วก็หวังจะเอาเอาอยู่นั่นแหละ ไปตรงนั้นขอให้ตำแหน่งสูงขึ้น ขอให้เงินเดือนมากขึ้น ถ้าลดขั้นลดตำแหน่งนี่ไม่มีใครชอบหรอกใช่ไหม ได้ยศ เลื่อนชั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตอนอะไรเป็นต้น เลื่อนมันสูงขึ้นแต่เราก็ชอบอยู่นะ หลายคนก็ชอบ แต่เลื่อนไปแล้วแล้ว ขณะที่เราอยู่จุดไหนก็ช่างเรามีคุณงามความดีไหมล่ะ เราเลื่อนคุณงามความดีสูงขึ้นไปด้วยไหม เราเลื่อนขึ้นไปสูงโดยตำแหน่ง แต่เราไม่เลื่อนคุณงามความดีไปด้วย เราไม่ขับเคลื่อนไปในกรอบของคุณงามความดีอันนี้ยุ่งเลยนะยุ่งเลย เหมือนกับการงานนี่เป็นต้น การงานพอเข้าใจนะ คำว่าการและงานเนี่ย ถ้าหากเราทำความเข้าใจเมื่อไหร่ มันก็พอไปได้อยู่นะ แต่บางคนก็ผิดซ้ำๆซากๆผิดครั้งแล้วครั้งเล่าเลยลักษณะ หลวงพ่อถึงว่าเออ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็สมบูรณ์แบบตามกำลังของเรานี่นะ แต่พูดเล่นนะพูดได้อยู่ พูดจริงนะ เขาจึงได้บอกว่า ถ้าพูดอย่างทำอย่างนะ พูดจริงแต่ทำไม่จริงนะ เขาบอกพูดจริงทำจริง มันพอไปได้ และหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หลวงพ่อถึงว่าโดยยศโดยตำแหน่งก็ดีแล้วก็ดี ไม่ใช่ยัดเยียดนะขนขวาย เพื่อจะมันสูงขึ้น แต่การกระทำมันตกต่ำ มันครั้งแล้วครั้งเล่า การกระทำมันตกต่ำไม่ได้เลื่อนการกระทำคุณงามความดีให้เพิ่มให้สูงขึ้นไป การกระทำมันตกต่ำมันย่ำมันแย่ เสร็จแล้วทีนี้ เขาถึงบอกว่า ขึ้นสูงไปแล้วเนี่ยตกลงมามันเจ็บนะถ้าไม่เจ็บก็ถึงตาย ไม่ใช่เจ็บธรรมดาถ้าไม่เจ็บก็สาหัสขึ้นไปสูงไง ถ้าเราไม่ขึ้นทีนี้ ถ้าเราไม่ขึ้นอย่างหลวงพ่อ ไม่นิยมที่จะขึ้น แต่ก็ไม่นิยมที่จะลงเหมือนกัน มันต้องมีศักดิ์ศรีดิอ่าอย่างเป็นต้น ศักดิ์ศรีของเราเลย ศักดิ์ศรีมีคุณงามความดีรักษาไว้ซึ่งคุณงามความดี อ่าอย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่รักษาคุณงามความดีหลงแต่อำนาจตัวเองนะยุ่งนะทีนี้ มันครอบงำไปหมดนะ หลวงพ่อถึงว่าเครื่องแบบนะมันกันคนคิดชั่วไม่ได้ เครื่องแบบมันกันคนทำชั่วไม่ได้นะ ถ้านั้นถ้าเครื่องแบบอย่างอย่างนักบวชนักพจน์เป็นนักบวช เป็นนักบวช ถ้างั้นเอาจีวรไปห่อก็ดีหมดเลย เอาไปห่อให้โจรก็